สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่วง Question with PPMS นะครับ เราจะมาตอบคำถามที่ลูกค้าส่วนใหญ่ถามกันเข้ามานะครับ เราจะสรุปสั้นๆ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่าย ๆ ครับ ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆนะครับ Power Optimizer ก็คืออุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งไปยังแผงแต่ละแผง ซึ่งทำให้แผงนั้นกลายเป็นแผงอัจฉริยะ และสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ของแผงโซลาร์เซลล์ได้ เช่น 1. เมื่อมีเงาบังหรือแผงเสียนะครับ คือเมื่อมีเงาบังหรือมีแผงเสีย จะทำให้แผงอื่นในระบบถูกลดประสิทธิภาพในการผลิตไฟตามไปด้วย แต่เมื่อติดตั้ง Optimizer เข้าไป เมื่อมีแผงใดแผงหนึ่งเสีย หรือเกิดเงาบังนะครับ จะทำให้แผงอื่นในวงจรไม่ถูกลดประสิทธิภาพลงตามไปด้วย 2. สามารถแสดงข้อมูลของแผงโซล่าในแอป Fusion Solar ได้ เช่น ดูประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์ณขนาดนั้น ว่ามีการผลิตไฟอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าโดนเงาบังหรือไม่ หรือเช็คความผิดปกติของแผงหรือเช็คแผงเสีย โดยการจัดวาง layout ในแอป Fusion Solar ให้ตรงตามลักษณะของหน้างานจริง 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไฟให้แผงโซล่าได้ คือ Optimizer จะช่วยปรับสมดุลแรงดันให้มีความเสถียรมากขึ้น 4. เพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบมากขึ้น คือเมื่อเกิดปัญหาหรือมีปัญหาใด ๆ ในวงจร Optimizer จะตัดการจ่ายไฟจากแผงโซล่าให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อให้ไม่ให้มีแรงดันไปรบกวนในวงจร ควรติด Optimizer หรือไม่ ขั้นแรกเลยนะครับ ต้องดูหลังคาบ้านลูกค้าว่ามีเงาบัง หรือติดแผงหลากหลายทิศทางหรือไม่ หากไม่มีปัญหาเหล่านั้น ก็สามารถเลือกที่จะไม่ติดตั้ง Optimizer ได้ แต่ถ้าลูกค้าอยากเสริมความปลอดภัยให้บ้านมากยิ่งขึ้น ก็สามารถติดตั้งได้เช่นกันครับ จบแล้วนะครับสำหรับคำถามเรื่องอุปกรณ์ Optimizer งั้นวันนี้ PPMS ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ